สวัสดีครับ ตอนเช้าๆมาเริ่มกันเลยดีกว่า เอาภาพออกมาวาดอ้าวโอเค
อ๋อ
คือรูปนี้แหละ เราก็ใช้สี พาสเทลนะฮะที่เรามีก็ลงไปเลย ลงไปเรื่อยๆเลยนะครับ ผมจะเริ่มจาก ส่วนที่เป็นฉากก่อน ฉากหลังนี่ก็จะเป็น เป็นหญ้าสีเขียว อันนี้เป็นไม้ดอกที่ร้านนะฮะ ช่วงนี้ฝนตกแดดออก อากาศสดชื่นไม้ดอกบานสะพรั่ง ตอนนี้ก็ลงสีนะฮะ จากต้นมงต้นไม้นะฮะ มันเป็นระดับ หน้าหลังนะฮะ เทคนิคเมื่อสักครู่นี้คือใช้สีขาวมาเกลี่ยเลยนะครับ อันนี้เป็น ทำสีแบบใบไม้ละเนี่ย โดยการดูเทียบกับต้นไม้ สีมันจะเข้มกว่าพื้นหญ้า แต่ก็จะลงแบบ โปร่งๆให้เหมือนแบบแสงมันก็ทะลุออกมาได้ แซมสีเหลืองนิดๆในใบไม้นะฮะ มันก็มีใบไม้ เหลืองๆหน่อย แล้วก็จุดๆๆเข้าไป แล้วก็ดูอีกครับ เทียบอีก อ่า โอเค ตรงโคนต้นไม้มันจะสว่างกว่า ตรงปลาย ปลายมันจะ เข้มๆกว่า แล้วก็ค่อยใช้สีเข้มๆเนี่ยไปลงตรงปลายนะฮะ พอลง เสร็จแล้วแทนที่เราจะใช้สีดำเราใช้สีคู่ตรงข้ามนะครับ อันนี้จะเป็นสีเหมือนน้ำเงินเข้มๆ แต่มันก็จะทำให้ อ่ะ เอานี่กินมะม่วงกวน อ่ะ ต่อด้วยทำท้องฟ้านะฮะ วันนี้ฟ้ามันจะ สลัวสลัวหน่อย อ่ะ มีน้ำพุ อ่ะ โอเค ฟ้าแล้วได้แล้ว ตอนนี้ ตอนนี้มาทำพื้นให้มันมีจุดๆนะฮะ มันมีใบมงใบไม้นะฮะ เขียวๆ แล้วก็มาลงตัวละคร ตัวกระรอก อันนี้สีส้ม อันนี้ก็เกินจริงนะ จริงๆกระรอกมันก็ไม่ได้ส้มอะไรขนาดนี้ อันนี้ให้มันแบบเหมือนมันเด่นปุ้งออกมา ส่วนตัวละครนี่ก็สีแดง แดงอย่างกับ เต่าทอง อันนี้เป็น นะฮะ ร้าน อัพสแตร์นะฮะ ของเพื่อนนะฮะ มากินได้นะฮะ ร้านหรูดูดี อ่ะ กบสีเขียวนะฮะ อันนี้สีชมพู ตรงนี้แล้วก็ เอามาระบายที่หูแมวด้วย แล้วก็ตามตัวแมวต่อ ใช้สีเทาๆ ค่อยๆไล่ไปนะฮะ ที่ตัวแมวให้มันเข้มๆนะ ก็เรียบร้อย ไม่มีแดดนะฮะวันนี้ สบายๆ แต่งลายแมวให้มันเข้มนิดนึงนะฮะ แล้วก็ เอียงกระดานนิดนึง <laughs> เกลี่ย เกลี่ยกระรอกแล้วก็มาเติมตาแมว เสร็จเรียบร้อยครับ อ่า ขอบคุณครับ